สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันพระไม่ได้มีหนเดียว วันนี้เจอกันอีกแล้วทุกวันพระนะคะ วันนี้วันพระไม่ใช่วันโกนและวันนี้ตรงกับวันพระวันจันทร์เย่ เดี๋ยวเรามาปล่อยปลาหน้าเขียงประจำวันพระกันนะคะทุกคน วันนี้ปลาของเราพร้อมแล้ว ปลาหมอปลาไหลปลาสวายปลาดุก น้องนิชาสวัสดีค่ะ ร้านนี้ก็มีอีกร้านหนึ่งเป็นร้านปลาปล่อย ชื่อนิชาปลาปล่อยนุโคอุดหนุนกันได้ ปลาเขาหลากหลายมาก คือบางทีใครอยากปล่อยปลามงคลหรือปล่อยตาม วันเกิดราศีอะไรเงี้ยถามเขาได้อ่าเขาก็จะมีแบบวิธีแนะนำให้ ว่าปล่อยอะไรเหมาะกับเหมาะกับตัว
วันนี้ปล่อยปลาใน
โอ้นี่ปลาใน เนี่ยได้รู้ได้ได้รู้จักปลาแปลกๆแล้วนี่ปลาในทุกคน ปลาในมันปล่อยปลามันสิริมงคลยังไง มันต้องมีความหมาย
คือความหมายนี่คือมันจะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ
ไอ้ยะ อ่ะเดี๋ยวเรามากล่าวคำอธิษฐานพร้อมกันนะคะเริ่มด้วยนะโมก่อนเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้า บูชาพระพุทธเจ้า ขอให้มีเดช มีอำนาจ มีวาสนา ธรรมบูชา มหาปัญโย ข้าพเจ้า บูชาพระธรรม ขอให้มีปัญญา สังฆบูชา มหาโภควโห ข้าพเจ้า บูชาพระสงฆ์ ขอให้มีโภคทรัพย์สมบัติ อิมินาสักกาเลนะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ปูเชมิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า อีกทั้งคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี มิระลึกได้ก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ในปัจจุบันนี้ ตั้งแต่เล็กแต่น้อย จะระลึกได้ก็ดี ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ให้สิ้นสัพพภัย ศัตรูใดๆ อย่ามาพ้องพาน สัพเพสัตตา อเวลา อัพยาปัชชา อนีคา สุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร จงเป็นผู้ไม่มีภัย ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย ปลาทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้ ก็จะถึงซึ่งความตาย ในวันนี้หรือพรุ่งนี้ ขอบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าช่วยให้ สัตว์พ้นจากความตาย สัตว์พ้นจากที่คุมขัง จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ให้สิ้นสรรพทุกข์ ให้สิ้นสรรพโศก ให้สิ้นสรรพโรค ให้สิ้นสรรพภัย ให้ได้บรรลุมรรคผลและนิพพาน ในการปัจจุบันนี้เถิด นิพพานะปัจจโยโหตุ โอเค อ่ะ เอาพี่กบเจ้าคนในคน
เอาป้าป๋ามาป้าป๋ามา
เจ้าคนในคนเร็ว
เอาเลยเอาเลย
ปะในปะในเจ้าคนในคนเร็ว
เออเออเอา
ไม่เป็นแล้วเจ้าคนนายคนเป็นไม่ถึงแล้ว
นั่นแหละหมอก็ไหล
เอาสุขภาพแม่สุขภาพเอามาละ
เออเออเอา
เอาพ่อไปปล่อยกับพี่กบไปจับกันจับกัน
เออเออเออเอา
รอนี้ก่อนดีกว่านะรอนะ
ไปเร็วตัวเองเพิ่งเป็นตัวเองก็เพิ่งป่วยมาตัวเองก็เพิ่งป่วยมาจับจับ
เอาแล้วนะ ไปจงไปเป็นสุขเป็นสุข
นอนหลับไปจวงแล้ว
อ่า
อืมไปแท็ก
พ่อปล่อยไปปลาน้อยนะพ่อปล่อยปลาน้อยนะ
อืม อ่ะปลาน้อยปลาน้อยอ่ะ อ้าวไป
เออสวยงามสวยงามค่ะ
อ๋อแถกสวยเลย
แม่กับแม่
แพ้อาหารทะเล ไม่นอนแย่เลย
กินอะไรป๋า
กุ้ง
อ๋อต้องกุ้งเฟ้แน่นอน
หมอห้ามแล้ว
แน่นอนป๋า
อืมเนื้อไหม้เลย
ไม่ไปกินกินหัวกินหัวมันด้วยไหมอ่ะ
มาอ้าว
เรียบร้อย
ตอนป๋ากินหัวด้วยไหม
เป็นตัวมันไม่เอาทำก็ต้มกุ้งให้กินไง แพ้แพ้อยู่แล้วก็เลยไงงานเข้าเลยหมอบอก
มาร่วมใจร่วมใจมา
ผมเคยแพ้ไปกินหัวมันเรียบร้อยเลยแป๊บเดียวหลุบทั้ง
พี่นุช
ฮะ
ตัวเลย
เดี๋ยวมันจะมันมันมันกระแทกไหมอ่ะ
เอาไปทางนู้นไป
กินมันแดงๆมันนั้น
ให้ตรงให้ลงลึกไปนิดนึง
เพราะว่าเดี๋ยวมันกระแทก
เรียบร้อยเลย
พี่สาเลื่อนกล้องมานิดนึงลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องปลาไปก่อน ตรงนี้ดีกว่า
นี่ลงนี่แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวกระแทกนั่นปลานก
อืม อ่าอ่า เอาพ่อมา
พ่อไปล้างถัง
มาด้วยกันมาด้วยกัน ร่วมบุญร่วมใจ เกิดพบหน้าฉันใดจะได้เจอกันอีกเนาะสร้างบารมีกัน อืม มาเป็นพี่เป็นน้องเพื่อนพ้อง
เด็ดหุบให้อ่ะ เด็ดหุบให้อ่ะ
เออ
อุ้ยแม่ดูสีผงสายลุงโอ้ยตายแล้ว
แต่ดูสิ เอาเอาลูกอ่ะอ่ะ
อ่ะ ปลาสวาย
กูกิน
หาไม่ที่กล้องหน่อยโชว์ปลาที่กล้องหน่อย
แล้วจ้ามาแล้วจ้า
เออโอเคเรียบร้อยยี่สิบโล เฉยเลย สะสมวันนี้ได้ยี่สิบกิโลค่ะทุกคนค่ะมีสมาชิกใหม่คือปลาในเราต้อง <laughs> ปลาในนี่เพิ่งเพิ่งเคยได้ยินวันนี้มีปลาในนะ ปลาดุกไข่ปลาหมอปลาสวายปลาไหล เฮ้ย ปลาใน ปลาดุก
ปลาหมอ
ปลาหมอปลาสวาย
ปลาใน
ปลาไหล
ปลาไหล ห้าปลา
ห้าปลา งงอะไรเมื่อกี้เออเมื่อกี้มันจะมีหกนะอ่ะโอเคอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะที่ร่วมบุญกับวันพระไม่ได้มีหนเดียวมาตลอดตลอดวันนี้เราก็สู่เข้าซีซั่นปีที่สามแล้วเนาะที่เราปล่อยร่วมกันมาแล้วก็เดี๋ยวรายชื่อนุชจะไปใส่ไว้ในแคปชั่นภาพนิ่งทีนึงนะคะเพราะว่าให้พูดในนี้คือชื่อจะเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ
ยาว <laughs> ชื่อเยอะก็ถ้าไม่ได้เก่าชื่ออะไรก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าจะไปอยู่ในแคปชั่นให้หมดเลยนะคะในโพสต์ของภาพนิ่งเนาะก็แล้วอนุโมทนาบุญกับทุกท่านให้ขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงนะคะแล้วเจอกันใหม่วันพระหน้าเพราะวันพระไม่ได้มีคนเด
คนเดีย
ียว
ว สาธุสวัสดี
สาธุสวัสดีค่ะ